เดือนนี้ทั้งเดือนมาแล้วดินไม่ไม่เคยแห้งเลยนะเนี่ย พอดินมันเปียกมันชุ่มชื้นเข้าไป มากๆเข้าไปเลย ไปพอมีลมมานิดนึงเนี่ยโอ้ยต้นไม้ในวัด ต้นบักใหญ่บักใหญ่เป็นล้มเลยนะ เนี่ยตอนนี้ พักนี้สองสามวันนี้มีแต่ตัดต้นไม้กันทั้งนั้นแหละเนี่ย มันต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยล้มนี่ นี่วันนี้ได้ไปตัดต้นไม้อีก มันพอมันมาตกหลายๆวันต่อเนื่องกันดินมันเปียก ดินมันเปียกมันอ่อนมันนุ่ม พอมีลมมาหน่อยเดียวเท่านั้นน่ะต้นไม้ก็ล้มได้ง่ายเลย ยังห่วงว่ามันต้นไม้จะล้มทับหลังคาทับกุฏิพระน่ะนะ คอหักตายอยู่ในกุฏิแล้วแล้วเท่านั้นแล้ว เออ ไม่ แล้วมันระวังกันหน่อยเวลา เวลา ลมมันจะจัดมีเห็นมีมีลมมีพายุมาหน่อยครับ ตัวใครตัวมันเนอะดูเอากันแล้วกันแหละ พอจะหลบพอจะยังไงที่ไหนปลอดภัยก็ดูกันเอาเองอย่าไปเซ่อเซ่อซ่าซ่ากันแล้วกันหรือไป เออ หาความปลอดภัยยังไงมันจะปลอดภัยก็ดูเอา คิดคิดหาแนวป้องกันเอา เพราะต่างคนต่างกันอยู่ในอยู่ในป่าอยู่ในใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ทั้งนั้นแหละ เออมันก็ มันก็อาจมีอันตรายบ้างแหละ แต่ถ้าไม่มีไม่มีกรรมเก่าไว้หรือมันมันก็คงจะไม่มีอะไรบ้าง ต้นไม้มันอยู่มาก่อนเราเกิดแล้วนะ มันก็ยังไม่เห็นมีอะไร พอเรามาอยู่เท่านั้นมันจะมาล้มทับหัวเราก็เอาให้มันทับเอาเออแล้วกัน ปล่อยวางมันซะแบบนั้น มันก็อยู่ได้อย่างสบายๆหรอก เออ ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าถ้าภาวนาดีๆตั้งใจภาวนาให้มากๆนี่ เทวดามันจะป้องกันให้เองแหละป้องกันเทวดาจะมารักษาเอาเองแหละ เวลาต้นไม้ล้มมาเทวดาก็เอามือค้ำให้หรอก ล้มล้มมาก็ล้มมาไม่ไม่ถูกดินเนี่ย เหมือนกับต้นไม้ ที่วันนี้จะเข้าไปตัดแต่ต้นต้นบักใหญ่ต้นมันใหญ่ มันล้มมามันล้มมาข้างกุฏิกุฏิท่านหมออาทิตย์เนี่ยนะ เออแต่ว่ามันไปค้ำต้นอื่นมันลงมาไม่ไม่ถึงดินมัน <laughs> ไม่มีเทวดามาค้ำให้ด้วยเนี่ย แต่ตอนนี้พอมันล้มมันแล้วแบบนี้มันอันตราย เราเราต้องไปตัดออกตัดออกทั้งต้นที่มันล้มไปไปทับไปไปอิงไว้เนี่ยนะต้นนั้นก็ต้องเอาลงเนี่ยมันเสียดายอยู่เหมือนกันเพราะเพราะมัน เป็นต้นไม้ใหญ่ แต่เอาเอา ต้นไม้มันก็มีอายุการของมัน พอลงมาแล้วก็ปลูกทดแทนไป แต่ในวัดป่าบ้านตาดเราเนี่ยปลูกต้นต้นตะเคียนเนี่ยโตเร็วงามดี มันชอบกับต้นมัน ดินนี้มันถูกกับต้นตะเคียน สังเกตดูต้นตะเคียนในวัดเราเนี่ยพอปลูกไปเนี่ยมันต้นมันงามต้นสวยต้นใหญ่เนี่ยเนี่ยในรูปเนี่ยนะในจอเนี่ยต้นตะเคียนทั้งนั้นแหละเนี่ย ต้นต้นใหญ่ต้นงาม ไอ้ มันมันมันถูกกับถูกกับดินในวัดเรา แต่ถ้าไม้สัก ไม้สักปลูกมันก็โตเร็วดีอยู่แต่พอถึงจุดหนึ่งแล้วมันจะตาย เพราะว่าดินข้างล่างเนี่ยน้ำน้ำน้ำใต้ ใต้วัดเราเนี่ยเป็นน้ำเค็ม สูบแต่เจาะน้ำบาดาลเจาะกี่บ่อกี่บ่อก็ไม่ได้ทั้งนั้นแหละ เจาะมาเลยเอาน้ำไปต้มเป็นเกลือได้เลย ปีปีนี้ทางกรมทรัพย์ก็มาเจาะให้เราตั้งกี่บ่อ เจาะ พอสูบน้ำขึ้นมาเหรอโอ้มันต้มเป็นเกลือได้เลยเหรอ ผลที่สุดแล้วก็ต้องทิ้ง ใช้ไม่ได้น้ำน้ำใต้ดินวัดเราเนี่ยมันเค็มตรงนั้นเลยมันใช้ไม่ได้ ตอนนี้พอไม้บางประเภทเช่นไม้สักเนี่ย พอรากมันลงไปถึงดินเออถึงน้ำเค็มมันก็ตายเลยตอนนี้ยืนตายเฉย เออมันอายุไม่ไม่ยืนยาวไม่เหมือนกับไอ้ไม้ตะเคียนไม้ตะเคียนไม้ยางนาเนี่ยมันอยู่ก็ไม่ได้แบบนั้น น้ำจะเค็มไม่เค็มก็อยู่ได้แม้น้ำท่วมน้ำท่วมต้นมันท่วมท่วมรากท่วมเง่ามันน่ะท่วมคนต้นท่วมอยู่เป็นเดือนๆมันก็ยังอยู่ได้มันไม่ตายเลยเนี่ย ไอ้พวกนี้น้ำไอ้มันเป็นไม้ในที่ลุ่ม ที่ต่ำมันทนต่อน้ำ แต่ถ้าไม้ที่ไม่ไม่ทนต่อน้ำเนี่ยน้ำท่วมนิดหน่อยก็ตายแล้ว เพราะนั้นเวลาปลูกต้นไม้ก็ต้องเลือก เลือกปลูกให้ถูกกับพื้นที่ถูกกับดิน เนี่ยพังดีก็ฝนตกตกมาตลอดตกมาเป็นเดือนเดือน ไม่ได้ดินไม่เคยแห้ง แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอฝนหมดฝนเนี่ยปีนี้ก็ได้ยินข่าวว่ามันมันจะหนาวจัดแน่ๆเนี่ย นี่ก็น้ำท่วมอะไรต่ออะไรอุทกภัย เมื่อวานเมื่อวันก่อนเราก็ส่ง เอ่อเอาผ้านวมที่วัดป่าหนองไผ่ ส่งไปที่เชียงใหม่รถสิบล้อหนึ่งก็ถึงแล้วเขาก็แจก กระจายแจกไป เอ่อเอาใส่รถปิกอัพไปได้เป็นสิบคันเลยนะ กระจายออกไปแจกที่นู่นที่นี่อะไรต่ออะไรเพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยมันท่วมมันท่วม เต็มบ้านเนี่ยมันท่วมไปถึงเพดานบ้านเนี่ย ผ้าห่มผ้าอะไรต่ออะไรก็เสียเน่าหมดแล้วมันมันคุกอยู่กับคนก็กระตม มันจะไปจะไปซักจะไปทำยังไงได้มันก็มีแต่ทิ้งเป็นขยะแต่นั้นแหละ อันนี้ก็เห็นแล้วก็น่าสงสาร ไอ้มันเพราะไอ้น้ำมันท่วมมันท่วมในตัวเมือง ท่วมใน ในตัวเมืองซึ่งมัน มันค่ามูลค่าการเสียหายมันจะเยอะมากเพราะในตัวเมืองมันสินค้าทั้งนั้นน่ะสินค้ามันอยู่มันอยู่ชั้นล่างหมด น้ำท่วมกับสินค้าเสียหมด ข้าวปลาอาหารอะไรต่ออะไรเสียหมด ถ้ามันท่วมออกมานอกเมือง มันเนี่ยยังเสียหายมันเสียหายแต่แต่คิดเป็นมูลค่าแล้วมันไม่เยอะ เพราะไอ้พืชเกษตรอะไรต่ออะไร มันไม่เหมือนสินค้าอยู่ในเมืองมูลค่ามันเยอะ เพราะฉะนั้นก็ก็น่าสงสารเขามันมันท่วมขังอยู่หลายวันแล้ว มีอะไรจะช่วยได้ก็น่าจะช่วยเหมือนกันแหละ อันนี้ก็ยังคิดว่าเดี๋ยวจะส่งอะไรไปให้ท่านวิทยาแจกอะไรต่ออะไรอีกได้เนี่ย มีอะไรพอพอจะส่งได้พอจะไปส่งเคราะห์ก็ได้ ก็น่าสงเคราะห์อยู่ เห็นเมื่อเมื่อวาน เมื่อวานก็คุยกับลูกศิษย์ ในกรุงเทพ เห็นว่าจะส่งเสื้อมาให้ ให้เอาไปแจกอยู่นะเพราะว่าเสื้ออะไรต่ออะไรมันก็เน่าไม่ หมดแต่คุกอยู่โคลนตมอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะหนาวมาแล้ว เพราะฉะนั้นเสื้อหนาวปีนี้สงสัยว่าจะจำเป็นมากทีเดียวแหละ แต่แต่เสื้อหนาวเสื้อแจ็คเก็ตทางทางสกลนครมันเยอะเลยมันมันโดยเฉพาะเวลามีการเลือกตั้งเนี่ยไอ้เสื้อสสเนี่ยมันเยอะมากเลย แต่แต่ไปไปสั่งไปสั่งการเมนเขาเขาทำเสื้อเสื้อสสเวลาหาเสียงอะนะก็ต้องระวังเหมือนกันพวกการเมนน่ะถูกชักดาบบ่อยมาก พอเลือกตั้งไม่ได้แล้วไอ้มันก็หายหัวไปเลยแล้วมันไม่มาจ่ายแต่ถ้ามันได้เป็นสสเออมามาจ่ายเต็มร้อยอยู่ เออแต่ถ้ามันเลือกตั้งแล้วไม่ไม่ได้สอบตกอ่ะหายไปเลยแหละ สงสัยต่อไปต้องอาศัยท่านประธานศาลฎีกาเลยช่วยไปฟ้องร้องให้ทีหนึ่ง โอ้ยมันยากมากเลย เอารับพรนะรับพรเดี๋ยวจะได้ทานทานอาหารกัน วันนี้ก็ท่านอดีตท่านประธานศาลฎีกา ท่านก็มาใส่บาตรด้วย เมื่อเมื่อวานนี้ ท่านก็มาชมพิพิธภัณฑ์แต่วันนี้พิพิธภัณฑ์เราปิดท่านก็เลยเข้าไปเพียงแค่ใส่บาตรเออเอาดีมากอนุโมทนาด้วยท่านประธาน เอารับพรกันรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังเขปเมวะสมิชตุสเพปุเรนตุสังกปานจันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะธา ติโย วิวั ชันตุสัมภโร โค วินัสตุมานภวัตวันตารายโย สุขี ติ คายโยโก ภาวะ พิวายธนาเส ริสานิจังโวยทายปัจจาย ใจตารอยธรรม วายทานติอายุวานโน สุขัง ภารัง รัตนตยานุภาเวตา รัตนตยเตยสาน โดยคารอยขพยาเวลา โสกาสตุจุปัทวาน อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต ชายาเสต ติภาคยังสุขังพลังเสรีอายุจวันโนจา โภคังวุธิจยาสวาย สาตาวาสาจะอายุจาชีวาสิทธิภวันตุเต วะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมภาพุทธานุภาเวตายสตาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปธรรมานุภาเวตายสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสาปมังการังราคันตุสาปเทวตา สัมปสังฆานุภาเวตาย สทาโสติ ภาวันตุเต อ้าวจัดอาหารทางเด้อดูแลช่วยเหลือแบ่งปันไปให้ทั่วถึงเด้อทานอาหารซะก่อนทานอาหารซะก่อน เดี๋ยวไป เมฆไป ท่านเมทานข้าวซะก่อนนะเอ่อทานข้าวซะก่อนทานข้าววัดดูว่ามันเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวจะได้มาอยู่วัดเลยแหละ
ได้ มันเหยียบหัวเราไปทันที เราต้องทำเสมอไว้ เข้มงวดกวดขันตลอดไป อันนี้ต้องมีให้ชัก คิดไปย้อนหลังไปถึงความเป็นว่าโอ้ทุกวันนี้ขยะ มันขยะเนี่ยธาตุทำที่ยังไม่เหมือนธาตุแข็งแต่ก่อน และทองที่ยังนั่น ก็ไม่มีแต่ก่อนทองที่นั่นเป็นเหมือนกัน นี่ต้องฝึกต้องทำเป็นเหมือนกัน มันก็เป็นความเพียรไปได้ตลอด